อยากให้ดูความแตกต่างของหน้าตาหรือว่าเครื่องมือของเจ้าแอป CapCut นะครับ ฝั่งซ้ายเป็นเครื่อง Samsung นะครับ ฝั่งขวาเนี่ยเป็นเครื่อง iPhone นะครับ เครื่องมือหลักๆที่ต้องใช้แต่ว่าให้ไม่เหมือนกันตรงนี้ครับ เครื่องมือลบพื้นหลังของ Samsung นี่ให้ใช้ฟรีนะครับ แต่ของ iPhone เนี่ยติดโปรเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็แตกต่างกันนะครับ <laughs> คือนะอันประเด็นแรกนะครับ พอเข้าไปในโปรเจกต์นะครับ เดี๋ยวเข้าไปในโปรเจกต์เลยนะ จึงนะครับ จึงเข้าไปนะครับ มาดูที่เอฟเฟกต์ก็แล้วกันครับ ไปที่เอฟเฟกเลยก็ได้ครับ จิ้มที่คลิปก่อนแล้วกัน จิ้มที่คลิปก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่เอฟเฟกนะครับ เอฟเฟกที่ผมใช้บ่อยๆ แล้วมันไม่เหมือนกันนะ ไปที่เอฟเฟกวิดีโอนะครับ ตัวนี้เลยครับ เอาตัวแรกเลยที่ใช้บ่อยแล้ว เฮ้ยทำไมมันถึงให้มาไม่เหมือนกันนะครับ มาดูเลยครับ เดี๋ยวมาที่เอฟเฟกประกายไฟครับ ตัวนี้ผมใช้บ่อยมากครับ ประกายไฟเหมือนกันครับ เลื่อนมาประกายไฟ ถึงครับ นี่ครับ จะเห็นว่าฝั่งซัมซุงนี่ติดโปรครับ ฝั่ง iPhone ให้ใช้ฟรีๆครับ ประกายไฟเหมือนกันครับ นี่หลายตัวเลยครับ ติดการติดโปรของเขาไม่เหมือนกันนะครับ อีกตัวหนึ่งที่ผมใช้บ่อยอีกตัวหนึ่งก็คือธรรมชาตินะครับ จึงครับธรรมชาติ ดูฝั่งซัมซุงนะครับ ติดโปรหมดเลยครับ <laughs> ฝั่ง iPhone นี่ไม่ติดนะครับ ปลดให้เราใช้นะครับ
ก็ต้องบอกว่าหน้าตาของแอปตัดต่อในโทรศัพท์แต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นอาจจะแตกต่างกันเล็กๆน้อยๆนะครับ ให้เราดูดีๆครับ ช้าๆครับ ขอให้มีความสุขกับการตัดต่อนะครับ คุณจะตัดต่อได้ คุณจะถ่ายคลิปสวย และคุณจะรวยด้วยคอนเทนต์จารย์เปียกสอนถ่ายทำครับ